สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องโน้ตดนตรีสากล ซึ่งเป็นเนื้อหาของวิชาดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครับ โน้ตดนตรีสากล โน้ตดนตรีสากล เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนจังหวะ หรือความสั้นยาวของเสียง ยกตัวอย่างโน้ตดนตรีสากล 4 ตัว ดังนี้ โน้ตตัวกลม โน้ตตัวขาว โน้ตตัวดำ โน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น โน้ตตัวกลม มีความยาวของเสียงหรืออัตราจังหวะเป็น 4 จังหวะ ฝึกตบมือตามจังหวะข้างล่าง โดยโน้ต1ตัวให้ตบมือ1ครั้ง พร้อมกับนับออกเสียง 1 2 3 4 อีกครั้งนะครับ 1 2 3 4 หรือถ้าใช้เครื่องดนตรีก็สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ 1 2 3 4 อีกครั้งนะครับ 1 2 3 4 โน้ตตัวขาว มีความยาวของเสียงหรืออัตราจังหวะเป็น2จังหวะ ฝึกตบมือตามจังหวะข้างล่าง โดยโน้ต1ตัวให้ตบมือ1ครั้ง พร้อมกับนับออกเสียง 1 2 3 4 อีกครั้งนะครับ 1 2 3 4 หรือถ้าใช้เครื่องดนตรีก็สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ 1 2 3 4 อีกครั้งนะครับ 1 2 3 4 โน้ตตัวดำ มีความยาวของเสียงหรืออัตราจังหวะเป็น1จังหวะ ฝึกตบมือตามจังหวะข้างล่าง โดยโน้ต1ตัวให้ตบมือ1ครั้ง พร้อมกับนับออกเสียง 1 2 3 4 อีกครั้งนะครับ 1 2 3 4 หรือถ้าใช้เครื่องดนตรีก็สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ 1 2 3 4 อีกครั้งนะครับ 1 2 3 4 โน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น มีความยาวของเสียงหรืออัตราจังหวะเป็นครึ่งจังหวะ ฝึกตบมือตามจังหวะข้างล่าง โดยโน้ต1ตัวให้ตบมือ1ครั้ง พร้อมกับนับออกเสียง 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ อีกครั้งนะครับ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ หรือถ้าใช้เครื่องดนตรีก็สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ อีกครั้งนะครับ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ จากภาพเป็นการแสดงอัตราจังหวะของตัวโน้ตนะครับ คือ โน้ตตัวกลม1ตัว เท่ากับโน้ตตัวขาว2ตัว โน้ตตัวขาว1ตัว เท่ากับโน้ตตัวดำ2ตัว และโน้ตตัวดำ1ตัว เท่ากับโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น2ตัวครับ การมีความรู้พื้นฐานเรื่องโน้ตดนตรีสากลนั้น ย่อมเป็นพื้นฐานที่ดีในการฝึกเล่นเครื่องดนตรีสากล สำหรับคลิปการสอนนี้ ครูก็ขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้ ขอบใจนักเรียนที่ตั้งใจรับชมนะครับ สวัสดีครับ